วันนี้จะพาไปชมบ้านวิวทะเลสาบ วิวหน้าบ้านก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เข้ามาภายในบ้านตกแต่งด้วยผ้าม่านหลุยสีทองหรูหรามากๆค่ะ พร้อมด้วยโคมไฟแชนเดเลียที่ติดอยู่กลางบ้าน กำแพงตกแต่งด้วยหินอ่อนสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ ขยับมาโซนทางกลางบ้านก็จะมีบันไดนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำใกล้ๆบันไดค่ะ ห้องโถงสามารถวางชุดรับประทานอาหาร พร้อมโคมไฟประดับประดามาอย่างสวยงามนะคะ ขยับมาที่ชั้นสองกันบ้างนะคะ ชั้นสองก็จะ built-in ตู้เสื้อผ้า ตู้ชั้นวาง แล้วก็เกะลิ้นชักไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ห้องนอนเป็นห้องนอนใหญ่เลย เราสามารถยกเตียงตู้อะไรเข้ามาในห้องตกแต่งห้องให้สวยงามได้เลย ห้องถัดไปจะเป็นห้องนอนที่สองนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนี่เองค่ะ และห้องถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะพร้อมใช้งานเรียบร้อยเลย มีการแบ่งแยกโซนแห้งโซนเปียกกัน ส่วนลงไปทางด้านล่างนะคะ จะเป็นบันไดวนนะคะ ลงมาก็จะเป็นบันไดโอ๊กสีน้ำตาลค่ะ ลงมาจะเห็นห้องโถงขนาดใหญ่ สามารถตกแต่งดีไซน์ได้ตามความชอบเลยค่ะ จะมีประตูออกทางข้างบ้านด้วยนะคะ สามารถเข้ามาเดินชมสวนข้างบ้านได้เลย ขยับมาดูทางห้องครัวกันบ้างนะคะ ห้องครัวก็จะเป็นห้องครัวเปิดโล่งกว้าง built-in ซิงค์ล้างมือและเคาน์เตอร์ครัวมาให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนข้างบ้านเราก็สามารถจัดสวนในรูปแบบที่เราชอบได้เลยค่ะ ข้างบ้านกว้างมากๆ เด็กๆสามารถออกมาวิ่งเล่นข้างบ้านของเราเองได้เลยค่ะ มองออกไปที่หน้าบ้านนะคะ รั้วของทางเราก็จะทำด้วยรั้วสแตนเลสอย่างดีเลยค่ะ วิวหน้าบ้านแบบนี้ใครๆเดินผ่านต้องเหลียวมองแน่นอนค่ะ ตื่นเช้ามาเราสามารถตื่นมาวิ่งจ็อกกิ้งหน้าบ้านได้แบบสบายๆเลย บ้านเนี้ยดูหรูหราอลังการมากๆเลยค่ะ ในราคาที่ประหยัดกระเป๋ามากๆ เพราะอยากจะบอกว่านี่แทบจะเป็นหนึ่งในหมื่นในแสนในล้านเลย ที่จะซื้อบ้านแล้วได้วิวหน้าบ้านสวยแบบนี้นะคะ มองมาวิวหน้าบ้านก็ของเราติดกับสวนสาธารณะเลยค่ะ ได้ยินบรรยากาศเสียงนกแบบนี้ บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยใช่ไหมคะ ตื่นเช้ามาเหมือนอยู่เขาใหญ่ เช้าๆเดินออกมาให้อาหารปลาหน้าบ้านก็บันเทิงไม่เบา อยากจะบอกเลยค่ะว่า ถ้าใครกำลังมองหาบ้านติดวิว ริมทะเลสาบบรรยากาศดีๆ เหมือนตื่นมาแล้วอยู่กลางเขาใหญ่แบบนี้ มีที่นี่ที่เดียวแน่นอน บ้านหรูวิวสวย ราคาสบายกระเป๋าใช่แบบบ้านในฝันของคุณหรือเปล่า?